สวัสดีค่ะวันนี้ป๊อปวิกตอเรียนะคะ ก็มากับ udon หนึ่งศูนย์แปด ดอท คอม ค่ะ ขณะนี้เราก็อยู่ที่กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมค่ะ ส่วนข้างในจะมีอะไรนั้นตามดูเลยค่ะ
พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าจอมมารดา สังวาลประสูติเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ทรงดำรงตำแหน่งข้าหลวงต่างพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สำเร็จราชมณฑลฝ่ายเหนือ เรียกว่ามณฑลอุดรในสมัยต่อมา ระหว่างรศหนึ่งหนึ่งสองถึงหนึ่งหนึ่งแปด ทรงเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งเมือง udonthani ขึ้นเมื่อรศหนึ่งหนึ่งสอง ทรงจัดวางระเบียบราชการปกครองบ้านเมือง และรับราชการในหน้าที่สำคัญต่างๆ ซึ่งอำนวยประโยชน์สุขแก่ราษฎรนานับประการ อนุสาวรีย์พระองค์ท่านจึงนับเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของชาวจังหวัด udonthani ตราบเท่าทุกวันนี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าได้แวะผ่านมาที่ udonthani อย่าลืมแวะมาที่กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนี้นะคะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณ udon หนึ่งศูนย์แปด ดอท คอม สังคมดีบนโลกออนไลน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ